สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับช่วงนี้ครับหมายแต่ละหมายก็ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น วันนี้ก็หมายแม่น้ำวังครับน้ำเริ่มปล่อยออกจากเขื่อนกิ่วลม แล้วก็ทางเขื่อนกิ่วคอหมาที่ได้ระบายน้ำออกมานะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาช่วงเช้านี้น้ำก็ขึ้นมาบนถนนครับบริเวณใต้สะพานที่เราเคยเห็นในคลิปก่อนๆมา สำหรับวันนี้ครับ การตกปลาก็มีเทคนิคต่างๆหลากหลายรูปแบบที่นานาได้ถ่ายทอดเป็นความรู้ให้เรานำมาปรับใช้วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการมัดตัวเบ็ดสายชิ่งหน้า เป็นการมัดตัวเบ็ดสองขอครับซึ่งปกติแล้วเราก็จะมัดกันในลักษณะนี้ครับ ลักษณะสองขอเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดสองตัว ปัญหาที่พบก็คือสายครับ เวลาใส่เหยื่อแล้วก็มักจะพันกันในลักษณะนี้นะครับจะพันกันครับ วิธีแก้ปัญหา ก็นาๆหลายๆท่านก็คงจะรู้ครับว่าแก้ปัญหายังไงนะครับ สำหรับวันนี้น้องๆที่ถามมานะครับ ให้เรามัด ชิ่งหน้าตามปกติไว้ก่อนเลยก็ได้ครับมัดในลักษณะนี้ไว้ครับ แล้วก็เราก็จะทำการแยก ให้เป็นลักษณะสามทางตรงจุดนี้นะครับ โดยการนำสองฝั่งครับ ทบเข้ามาครับโค้งมาทับกันนะครับทับกันในลักษณะนี้นะครับ ทับกันในลักษณะนี้ แล้วก็จะเหลือตรงกลางไว้นะครับ ในส่วนของตรงกลางครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เมื่อเรามัดแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะ ตามนี้นะครับ ระยะ ห่างระหว่างกอครับ ก็แล้วแต่นาๆนะครับ ก็ประมาณ2ตัวเบ็ด3ตัวเบ็ดหรือว่า5เซนประมาณนี้ครับ ให้เราทำลักษณะนี้นะครับ นำสองฝั่งนี้ทับกันครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้มาในลักษณะนี้ครับ จากนั้นเราก็พันตรงช่วงกลางนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณสัก10รอบครับ แล้วก็เหลือรูตรงกลางไว้นะครับ จากนั้น นำห่วงนะครับ ห่วงที่เราผูกไว้ตั้งแต่แรกครับ สอดเข้าตรงกลางครับ สอดรูตรงกลางนี้ขึ้นมาครับ ให้พ้นปมนะครับ ให้พ้นปมลักษณะนี้ครับ จากนั้น ก็ลูด ทั้งสองฝั่งนี้ครับ เข้ามา ค่อยๆลูดเข้ามาครับ ก็จะเป็นลักษณะของสองฝั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็แต่งครับ ให้ปมชิดๆกับตัวนี้ครับ จัดให้สวยงามครับ ค่อยๆทำครับ ใจเย็นครับ ก็ดึงเข้ามาครับ ก็จะออกมาใน ลักษณะ รูปแบบนี้ครับ เป็นลักษณะ3ทางนะครับ ตอนนี้ ลักษณะของ ชิ่งหน้าของเรานะครับ ก็จะไม่พันกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะจะเป็น3ทางครับ กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนาะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการแก้ปัญหาชิ่งหน้าพันกัน นี่ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับ จากน้องๆที่สอบถามเข้ามาว่ามีวิธีใดที่ทำให้สายชิ่งหน้าไม่พันกัน โดยไม่ใช้ลูกหมุน3ทางครับ ก็ใช้วิธีการนำสายชิ่งหน้ามาทำเป็น3ทาง ก็มีน้าๆหลายๆท่านได้ถ่ายทอดผ่านทางคลิปเยอะแยะครับ แต่สำหรับคลิปนี้น้องๆที่ได้ติดตามช่อง Pkbee Lifestyle สอบถามมาก็ ลองทำให้ดูอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ น้องๆก็ลองไปฝึกทำดูครับ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวจะชำนาญเองครับ เพราะว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการตกปลานี่ก็จะมีการถ่ายทอดต่อๆกันมาเรื่อยๆ ถ้าน้องติดตามช่องไหน หรือว่าต้องการความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็หาดูทางคลิป YouTube ของน้าๆท่านอื่น เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาด้วยคันชิงหลิว เทคนิคเล็กๆน้อยๆกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ